ต้องบอกเลยว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับนาราเคปกระเทยอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ล่าสุดนาราหลังจากมีภาพร่วมไลฟ์ขายทองกับแม่ตั๊กกรกนกแม่ค้าออนไลน์ที่กำลังตกเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยล่าสุดทางนาราได้มีการออกมาเผยระหว่างไลฟ์ขายสินค้าว่าคนไลฟ์ขายทองน่าจะเข้าข่ายจะไปสคบแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้มีเจตนาจะไปร่วมกับเขาเลยวันนั้นเขาจ้างให้ไปไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแต่โดนเซอร์ไพรส์กลางไลฟ์เลยว่าขายทองไม่รู้เรื่องจริงๆแต่ก็ต้องทำเพราะไม่งั้นเขาจะวีนวันนั้นเขาจ้างนาราไลฟ์ขายเสื้อผ้าเพื่อช่วยคนน้ำท่วมเราก็ไปพอไปถึงเขาให้ไลฟ์ร้านทองเราก็ตกใจนะตอนนั้นเราเป็นเด็กเราต้องทำเพราะย้อนไปตอนนั้นเขาเป็นคนที่มีอำนาจเป็นคนน่ากลัวเหมือนกันและเราเพิ่งจะออกจากคุกจะทำยังไงล่ะแม่พอไปถึงอ้าวไลฟ์ร้านทองแต่ก็โอเคเพราะร้านทองมีอยู่จริงใหญ่เบ้อเร่อขนาดนั้นจะยังไงเราก็แค่ยืนเออเอออห่อหมกทำงานมาตั้งนานไม่เคยรีวิวร้านทองนะแจ็คพอตจะได้เข้าคุกอีกรอบนึงแต่เราจะไปดีแคร์ว่าเราไม่ได้รู้เรื่องชีวิตนาราเนาะก้าวขาออกจากคุกไม่ได้เจอครอบครัวเลยตำรวจบ้านโป่งมารับไปแล้วศาลให้ประกันตัวก้าวจากบ้านโป่งไปนนทบุรีผ่านสามคุกถึงได้กลับบ้านนะก้าวอยู่ได้หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบแปดวันจะเข้าอีกแล้วพอข้อหาจากพี่ตั๊กไร้ร้านทองไม่เคยได้อะไรกับเขาเลย สี่ถึงห้า ปีเพิ่งออกจะเข้าไปอีกรอบเป็นต้น